สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแสงทองส่องทาง วันนี้นะครับเราจะมีอะไรดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทหลายๆรุ่นนะครับวันนี้นะครับก็เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาให้จุใจไปเลยนะครับกับข้อมูลของเหรียญ10
<laughs> I'm so tired.
บาทนะครับก็อยากจะให้ทุกๆท่านรับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับดูกันให้จบนะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญนั้นมีราคามีการประเมินราคาแบบไหนนะครับแล้วก็ ยอดการผลิตต่างๆนะครับรุ่นใดที่น่าเก็บสะสมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวไหนที่ มียอดการประเมินที่สูงนะครับก็รับกันข้อมูลกันในคลิปนะครับก็ดูกันให้ละเอียดนะครับ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองสองทางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองสองทางนั่นเองนะครับเราไปเลยนะครับในข้อมูลเหรียญ10 บาทนะครับก็ขอ พูดคุยถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆของเหรียญก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญ10 บาท รายละเอียดของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับอันนี้ก็คือเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าอยู่นะครับก็จะมองเห็นเป็นขอบสันไม่ว่าจะเป็นสันทองเหลืองนะครับหรือว่านิกเกิลนะครับด้านขอบนอกนั่นเองนะครับส่วน ขอบนอกของเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับตัวนี้นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ข้อมูลด้านบนจะเป็นอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า10นะครับแล้วก็ด้านขวาจะระบุว่าประเทศไทยและปีพ.ศ.ที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2536 ส่วนข้อมูลด้านล่างก็จะระบุว่า10 บาทซึ่งเป็นตัวเลขไทยและอาหรับิกนะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นเก่านะครับซึ่งมีลวดลายต่างๆที่มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีความโดดเด่นและสวยงามนะครับของเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทของปีพุทธศักราช 2536 นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมส่วนจำนวนที่ผลิตนั้นผลิตถือว่าน้อยนะครับ 10,556,000 เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ ราคาที่เขาประเมินออกมานะครับ ราคาของเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าสูงนะครับ ราคาถึง 200 บาทนะครับที่ประเมินออกมานะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2536 นะครับ ราคาประเมินอยู่ประมาณ 200 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้มีเนื้อเกินนะครับ หรือว่ามีรุ้งหรือรัศมีวงเดือนนะครับ ที่ผิดแปลกแต่มีความสวยงามนะครับ สภาพเหรียญที่ สวยงามนะครับ คงสภาพที่ สมบูรณ์ ตัวนี้ก็จะทำให้ราคาเหรียญนี้มีสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูว่ามีความ พิเศษมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ เราต่อไปต่ออีกเหรียญเลยนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ปี 50 นะครับ ซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและน้ำหนักเท่ากันนะครับ ลักษณะของเหรียญเหมือนกัน ต่างกันที่ปีพ.ศ.และ จำนวนการผลิตนั่นเองนะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับของเหรียญรุ่นนี้ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 130,202,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญ ปี 50 นะครับ ก็ยังมีความสวยงามโดดเด่นและสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆ ด้านหน้า ด้านหลังนะครับ และขอบเหรียญก็ยังมีความสวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เขาประเมินออกมานะครับ ราคาการประเมินของ ปี 50 นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ 60 บาทนะครับเหรียญก็คือราคาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาที่ประเมินก็อยู่ประมาณ 60 บาท ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่สูงของเหรียญ ราคาหน้าเหรียญเพียง 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ เราไปเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2548 นะครับตัวนี้ยอดการผลิตนะครับ ยอดการผลิตก็ถือว่าเยอะนะครับ 111,491,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนปี 48 นี้นะครับ ปี 48 ก็ จะมีความพิเศษค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเนื้อเกินด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ปี 48 49 นะครับ ตัวนี้นะครับก็หาได้นะครับ หาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ก็ น่าจะไปปลายปีเหรียญรุ่นเก่าๆนี้ก็จะเริ่มทยอยเก็บเข้าคลังกันเกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะครับปีพุทธศักราช 2549 นะครับ ส่วนปี 49 นี้นะครับ ยอดการผลิตนะครับ ยอดการผลิตก็ถือว่าเยอะไม่แพ้ ปี 48 เลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ยอดการผลิต 128,903,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือ ยอดการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีความสวยงามเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมี แว่นขยายนะครับ หรือว่ากล้องส่องนะครับ ลวดลายต่างๆ ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินนั้นนะครับ ของเหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับ ราคาก็เท่ากันกับปี 48 นะครับ ประมาณ 60 บาทนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2537 ครับส่วนเหรียญนี้นะครับของปีพุทธศักราช 2537 นะครับปี 37 นะครับที่เป็นเหรียญที่มียอดการผลิตก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับปี 37 นะครับส่วนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและน้ำหนักเท่ากันนะครับของเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับของเหรียญ10 บาทแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาก ความพิเศษนั้นก็ต้องหากันเองนะครับว่าใครจะตาดีนะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับของปีพุทธศักราช 2537 นะครับยอดการผลิต 150 ล้าน 598,831 เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญของปีพศ 2537 นะครับซึ่งเป็นกรณีนะครับเป็นเหรียญคู่ขวัญของเหรียญปีพุทธศักราช 2533 นะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นเหรียญคู่ขวัญนะครับเป็นคู่กรณีกันนะครับของปีพศ 2533 กับปีพศ 2537 นะครับนี่ก็คือเหรียญ10 บาทของปีพุทธศักราช 2537 นะครับ ที่เป็นคู่กรณีของปีพศ 2533 นะครับซึ่งทำไมถึงบอกว่าเป็นคู่กรณีนะครับก็ดู เลข 7 กับเลข 3 นะครับซึ่งเป็น ตัวเลขไทยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทของปีพุทธศักราช 2539 นะครับปีพศ 2539 นั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงของเหรียญ10 บาทนะครับใน รุ่นผ่านๆมานะครับตัวนี้นะครับยอดการผลิตนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 17,86,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับปีพุทธศักราช 2539 นะครับส่วนยอดการประเมินนะครับราคาการประเมินนั้นของเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการประเมินการซื้อขายกันอยู่ที่250 ถึง 280 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญราคานี้ที่เป็นราคาประเมินเหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญที่มีความพิเศษนะครับส่วนที่เหรียญที่มีความพิเศษนั้นก็จะราคาที่สูงขึ้นอีกนะครับนี่ก็คือราคาของเหรียญปีพุทธศักราช 2539 นั่นเองนะครับ เหลือปีสุดท้ายก็คือปีพุทธศักราช 2551 นะครับปีพศ 2551 นะครับยอดการผลิต นะครับยอดการผลิตออกมาทั้งสิ้น 179,165,360 เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญนี้นะครับยอดการผลิตก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับของปีพศ 2551 นะครับส่วนราคาที่เขาประเมินนะครับก็ยังถือว่าสวยงามนะครับราคาประเมินออกมาของปี 51 นะครับ ยอดการประเมินนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 50-60 บาทนะครับเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญถือว่าเป็นราคาที่สวยงามนะครับหากท่านเก็บ ได้100 เหรียญ1,000 เหรียญก็ตีเป็นราคาเข้าไปนะครับนี่ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตัวนี้นะครับเหรียญ10 บาททุกรุ่นทุกปีพศนะครับมีราคานะครับที่แตกต่างกันและยอดการผลิตที่แตกต่างกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศก็ลุงป้าน้าอาพี่พี่น้องๆนะครับก็ดูแล้วกันว่าที่แสงทองส่องทางนำเสนอมานั้นนะครับมียอดการผลิตมากน้อยขนาดไหน และราคาที่แตกต่างกันขนาดไหนก็เก็บตามรุ่นตามปีพศที่มีราคาที่สวยงามตามแต่ใจของทุกคนต้องการนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแสงทองส่องทาง วันนี้นะครับเราจะมีอะไรดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับคอยติดตามกัน วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2532 วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับนิกเกิลของปีพุทธศักราช 2500 วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ80 พรรษาของ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ
I'm so tired.